มา เอ้ยมาดิเฮ้ยโอ้ยสวยนะฮะ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ scatter นะครับผม โอ้โห3ตัวครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม Sun Moon นะครับนะเกมโชคชะตาแห่งตะวันออกและจันทรานั่นเองนะครับนะซึ่งเป็นเกมใหม่ในค่าย PG นั่นเองครับเพื่อนๆนะครับนะเรียกได้ว่านะครับผู้ผลิตเกมนะครับผม PG นี่คือแบบขยันขันแข็งมากเลยนะฮะนะคือแบบขยันทำเกมอะครับผมนะคือปล่อยมารัวมากนะครับเกมการูด้านะครับเปิดตัวมาได้แค่อาทิตย์เดียวนะฮะเกมนี้ก็เข้ามาซะแล้วนะครับปกตินี่คือแบบโอ้กว่าจะเข้ามาทีนึงนี่เป็นเดือนเลยนะครับเกมแต่ละเกมนะครับผมคือ เกือบจะเข้าทีนึงอ่ะคือเกือบเดือนอ่ะนะครับถึงจะมานะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือแบบโอ้โหมาถี่มากๆเลยนะฮะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลย โอเคนะครับตอนนี้อยู่กันที่หน้าเกมไปแล้วนะครับนะซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 36,000 นะฮะอันนี้คือผมได้ไป survey มาแล้วนะครับผมนะ survey นะครับผมเป็นคนอีสานเนาะนะฮะผมจะพูดยังไงก็ได้นะครับผมอันนี้มันช่องของผมนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมได้ไปเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็เล่น bet ที่แบบว่าโคตรของโคตรแบบเวอร์นะฮะคือ bet 120อ่ะทุน300ครับเพื่อนๆนะ แล้วผมก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นในตรงหน้านี้เลยนะครับว่ามันแตกดีมากนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะกลับมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งเกมนี้มันก็เปิดตัวมาได้แบบ4 5 6 4 วันแล้วนะครับ3วัน4วันแล้ว นะครับอัตราการจ่ายก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับไม่ขออธิบายเยอะนะฮะขออธิบายตรงนี้แล้วกันนะครับตัวคูณนะครับมันจะมี2ฝั่งเนาะเนี่ยมันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับถ้าสมมตินะครับมันเข้า feature นะครับ เต็มแผงอ่ะเต็มหน้ากระดานเลยนะครับแล้วแบบว่าเราฝั่งเนี้ยเรามีคูณอยู่คูณ3นะครับฝั่งนี้เรามีคูณอยู่คูณ4นะครับมันก็จะเอา3กับ4มาบวกกันนะครับก็จะเป็น7นะฮะมันก็จะเอาไปคูณนะครับที่เราเล่นได้นะครับผมนะคือแบบน่าเล่นมากนะครับผมมา ทุน120ทุน300นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินตามรอยเหมือนเดิมนะครับเบ็ด120นะฮะลุย นะครับนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มา มา เอ้ยมาดิเฮ้ยโอ้ยสวยนะฮะ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ scatter นะครับผม โอ้โห3ตัวครับเพื่อนๆ เอาดินะครับ bet 20 bet 120นะครับมาฮะ โอ้โหกลับมาย้ำอีกรอบก็ยังแตกอยู่นะฮะ นี่นะครับตัวนี้ก็คือจะตัวเป็นตัวเพิ่มตัวคูณนะจะเป็นรูปดวงอาทิตย์กับรูปดวงจันทร์เนาะนี่นะครับ ถ้าดวงอาทิตย์นะครับจะมาเพิ่มฝั่งนี้ ถ้าเป็นดวงจันทร์จะเพิ่มฝั่งนี้นะครับผม นี่เลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่คูณค่อนข้างเยอะนะ ดูดิ โอ้ย 2,400 มาอีกไหมไม่มาครับผม ไปครับ 4,320 บาทไปครับผม4รอบครับเหลือ4รอบครับเพื่อนๆ โอ้ยนะครับคูณ20ไปเด คูณ20ไปเด โอ้ยนะครับตอนนี้ฝั่ง พระจันทร์นะครับดวงจันทร์นะฮะ ฝั่งจันทรานะครับผมคูณ24ไปแล้วนะครับนะส่วนฝั่งสุริยะนะครับผมคูณแค่18เองนะฮะ โอเคก็จะไปที่ 6,744 บาทครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ทำกำไรได้โคตรดีเลยนะฮะ เกมนี้สูงสุดอยู่ที่ 2,000 นะครับผมไม่เล่นหรอกนะฮะ200ก็พอเบ็ด200ก็พอมา เทอร์โบด้วยแล้วกันนะครับจะได้รวดเร็วเลย โอ้ยโอ้โห600มาอีก240ไหลมาอีก400อุ้ยเต็มแผง นี่นะครับโอ้ยนะฮะ บอกเลยว่าเต็มแผงเต็มกราฟนะครับนะอย่างที่บอกเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห 22,840 บาทครับนอนๆ นะครับอย่างที่บอกเลยว่านะครับผมฝั่งซ้าย นะครับกับฝั่งขวานะครับฝั่งจันทรากับฝั่งสุริยะนะครับถ้านะครับเกมมันแบบว่าเข้ามาเต็มหน้ากระดานนะครับนะจะเข้าตัวไหนก็ได้นะครับตัว K หรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะฮะนะก็แล้วแต่นะครับผมนะก็เขาจะเอาตัวคูณนะครับมาบวกกันเมื่อกี้ผมได้คูณ9แล้วครับนะได้คูณ9นะครับบวกมา 22,000นะฮะเรียกได้ว่าโคตรคุ้มเลยนะฮะโอเคผมก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับได้กำไรมาแล้วนะครับผมนะหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยก็กดลิงก์ด้านล่างนะฮะเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.